ดูค่ะเพื่อนๆพระพิฆเนศองค์ใหญ่มาก มาขอพรกันนะคะ ขอบคุณพระแสบขอบไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวกอบสิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในเลิศๆก็มาดูเด้อค่ะรอบนี้รอบน่าจะเป็นรอบที่สามแล้ว มา ทุกครั้งก็อุ่นใจนะคะ คนไทยกับจังสิ้นล่ะค่ะพี่น้องเป็นที่พึ่งทางใจนะคะ เป็นที่พึ่งทางจิตใจนะคะ พอมาแล้วสบายใจเราก็มานะคะ ฟังนี่ก็จะเป็นหนูเพื่อเขาสิอธิษฐานขอพรเขาก็ไปกระซิบหูเพิ่นนะคะ ก็กระซิบไปแล้วเมื่อกี้บอกให้ถึงสิบสองล้านในวันนี้นะคะ นี่ค่ะมาดู องค์พระพิฆเนศข้างหน้าชัดๆแบบนี้เลยนะคะ คุณปะดิ องค์ ปู่ สุทโธญาศรีปทุมมาค่ะอยู่ฟังคุณเด้อค่ะพี่น้อง สวย มื้อนี้ก็มาฮอดเป็นเวลาประมาณบ่ายสี่โมงแล้วคนสิน้อยนิดนึงนะคะ ดูค่ะความสวยงามขององค์ปู่องค์ย่านะคะ อันนี้เพิ่นก็สิแบกหวายมาจากแม่น้ำโขงพู้นล่ะค่ะ เพิ่นมาโผล่อยู่แม่น้ำบางปะกงอยู่ฉะเชิงเทราของเรานะคะ วัดสมานนะคะสวยงามอลังการ อืมพญานาคเพิ่นก็สิพ่นน้ำแล้วตอนนี้ ปล่อยออกมาแล้วนะคะแม่ย่งแม่ย่าเบิ่ง เราก็มาขอพรกับเพิ่นจั่งซี้ โอ้ยสวยงามอลังการครับพี่น้องคุณมองลงไปคุณก็จะเป็นดอกบัวอยู่ข้างบนนั่นก็จะเป็นอาสารีริกธาตุนะคะ ก็พรก็ปัญญาลงไปได้อค่ะพี่น้องสวยงามอลังการ อธิษฐานเอาเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดอยากถือหวยร้อยเบอร์รางวัลสิบสองล้านงวดนี้ก็อธิษฐานจิต ขอกับย่าศรีปทุมมาและก็องค์พระพิฆเนศของเรานะคะ ก็มาขอประจำนะคะบ่ได้มาโดนแล้ว รอบนี้อ่าครอบครัวพาแซ่บแล้วก็ ถ้าญาติพี่น้องเพิ่นอยากมาก็ก็พามานะคะ อธิษฐานแล้วไปค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะจั่งใดก๊อบก็ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้เค้กก๊อบแหน่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิป ให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจก็กดไลก์กดแชร์ให้ก๊อบแหน่เด้อค่ะเด้อ เห็นบ่พี่น้อง